เมื่อเราอัปเดตสินค้าในระบบหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว ต้องการดูว่าสินค้าได้รับการอนุมัติหรือยังนะคะ ให้กดไปที่ร้านค้าของฉันนะคะ หลังจากนั้นเข้าไปดูที่สินค้าของฉันค่ะ เมื่อสักครู่นี้สินค้าเราอยู่ที่รอการพิจารณานะคะ อันนี้สินค้าได้ขายแล้วมันก็จะอยู่ที่ขายอยู่นะคะ แล้วก็มีบอกว่าในคลังเราเนี่ยเหลือสินค้าอยู่กี่ชิ้นนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มสินค้าอื่นๆได้อีกก็จะเป็น process ที่วน loop กลับไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสินค้าเราขายเรียบร้อยแล้ว หน้าจอแอปพลิเคชันเนี่ยจะเห็นสินค้ายังไงนะคะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันยุพินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นแบนเนอร์เปิดตลาดแล้วนะคะ เป็นของตลาดนัดยุพินนะคะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเจอรายละเอียดของตลาดนัดยุพินอยู่บนหน้าจอของแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งก็จะมีบอกว่าส่งฟรี Delivery นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงธันวานะคะ แล้วก็จะมีร้านขายดีประจำสัปดาห์ขึ้นมาให้เห็นนะคะ แล้วก็มีสินค้าแนะนำประจำวันนะคะ อันนี้ก็สามารถกดซื้อได้แล้ว ตัวกระเป๋าที่เราอัปเดตขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นสินค้าตัวนี้ขึ้นขายอยู่ในระบบนะคะ ก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดขายได้ตามปกติเลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของสินค้าทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราต้องการซื้อสินค้านะคะ กดเข้าไปเลือกซื้อสินค้า แล้วก็กดซื้อเลยนะคะ ค่ะ ก็เลือกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ไปที่ชำระเงิน ตรงนี้ก็จะให้เราเพิ่มที่อยู่นะคะ ว่าที่อยู่ของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดไปนะคะ ชื่อที่อยู่นะคะ ที่เราต้องการให้มาส่งของให้เรานะคะ ค่ะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะคะ ตั้งเป็นที่อยู่เริ่มต้นก็ได้นะคะ แล้วก็กดบันทึกไปค่ะ
ค่ะ เมื่อเราเลือกสินค้าที่เราต้องการแล้วนะคะ เลือกกดชำระเงิน แล้วก็ใส่ที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการแจ้งรายละเอียดราคาสินค้า หนึ่งร้อย บาทนะคะ ฟรีค่าขนส่งนะคะ ที่เป็น ศูนย์ บาท ส่งภายใน สาม วัน โดยจะส่งโดย Flash Express นะคะ ก็กดที่ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็จะพามาที่หน้าเลือกช่องทางการชำระเงินของเรานะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่า True Money Wallet หรือว่าเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้จะลองเลือกเก็บเงินปลายทางดูก่อนนะคะ ก็จะมี pop-up ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าเราเนี่ยเลือกยืนยันการชำระเงินโดยปลายทางก็กดยืนยันไปนะคะ ตอนนี้ระบบก็จะบอกว่า อ่ะเราสั่งซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าก็จะถูกจัดส่งในวันต่อไปนะคะ เราสามารถมาดูรายละเอียดการ สินค้าที่เราสั่งได้นะคะ ก็จะมีเลขที่ใบสั่งซื้อนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดดูว่า พัสดุเนี่ยไปถึงไหนนะคะ อ่ะก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะ บนแอปพลิเคชันสำหรับลูกค้าที่สามารถดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น flow การสั่งซื้อของลูกค้าบนแอปพลิเคชันนะคะ
หลังจากที่เราขายสินค้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีไลน์เด้งเข้ามานะคะที่ยุพินมาร์เก็ตนะคะว่าคุณมีหนึ่งออเดอร์นะคะ ให้ตรวจสอบที่ร้านค้าของฉันนะคะ ก็กดปุ่มที่ร้านค้าของฉันได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะจะเห็นเลยว่ามีปุ่มที่บอกว่าที่ต้องจัดส่งนะคะ นี่ก็คือสินค้าที่เราต้องจัดส่งไปให้ลูกค้าของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาดูนะคะ กดดูรายละเอียดสินค้าได้นะคะ ว่าสินค้าที่เราต้องส่งไปที่มีคนซื้อมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีที่อยู่จัดส่งให้นะคะ แล้วก็รายการสินค้าว่ามีอะไรบ้างกี่ชิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นปุ่มด้านล่างสามปุ่มนะคะ ปุ่มแรกนะคะเป็นปุ่มที่เมื่อเราแพ็คสินค้าลงกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งแล้วนะคะ ให้กดปุ่มนี้เพื่อเรียกขนส่งนะคะ มารับสินค้าของเราค่ะ ถ้าเรายืนยันจะเรียกเขาเนี่ยก็กดปุ่มยืนยันการเรียกขนส่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้ามารับสินค้ากับเราค่ะ ทีนี้ตัวกล่องที่เราแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราส่งสินค้าเราจะต้องมีการแพ็คหน้ากล่องแปะที่อยู่ของคนที่เราต้องการจะส่งไปให้นะคะ แต่กรณีนี้ถ้าสมาชิกไม่ได้มีเครื่องปรินเตอร์นะคะ ที่จะสามารถปริ้นรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะ กดปุ่มกลางที่บอกว่าพิมพ์เลขพัสดุนะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือ tracking number ที่บริษัทได้ออกให้กับสมาชิกแล้วว่าออเดอร์นี้มี tracking number เลขนี้นะคะ ถ้าสมาชิกท่านใดค่ะ มีปรินเตอร์นะคะ ก็ปริ้นจากตรงนี้นะคะ แปะที่กล่องได้เลย ถ้าสมาชิกท่านใดไม่มีนะคะ ให้สมาชิกดูเลขด้านบนบาร์โค้ดนะคะ ที่บอกว่า ศูนย์ หนึ่ง บี นะคะ ขีด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ขีด ศูนย์ หนึ่ง ให้สมาชิกอะค่ะ จดเลขนี้เขียนไว้ที่กล่องกล่องตัวเองได้เลยนะคะ กรณีที่เรามีสินค้าหลายๆกล่องที่จะส่งในรอบนึงค่ะ จะได้รู้ว่าออเดอร์นี้คือเลขนี้ แล้วเมื่อบริษัทแฟลชนะคะ เข้ามารับสินค้าเราที่บ้านค่ะ เราก็เปิดหน้าจอนี้ค่ะ ให้เขาแล้วบอกเขาว่าเรามีเลข tracking number เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะสแกนบาร์โค้ดอันนี้ แล้วก็แปะลงบนกล่องพัสดุให้กับเรานะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะนำไปส่งให้โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เมื่อเราส่งสินค้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมาดู status ว่าสินค้าของเราเนี่ยถึงมือผู้รับหรือยังนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เข้ามาดูที่เมนูที่ต้องจัดส่งนะคะ จะเห็นว่า กำลังจัดส่งสินค้าเนี่ยมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะคะ และเมื่อไหร่ที่สินค้าจัดส่งสำเร็จมันจะย้ายมาอยู่ที่จัดส่งสำเร็จค่ะ ก็ในระบบหลังบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เราเอาไว้ดูหลังบ้านของเรานะคะ ว่าการขายสินค้าของเราเป็นยังไงบ้าง ดูประวัติการขายได้ว่า เราขายอะไรไปบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของยอดขายที่เราอยากรู้ว่า ยอดขายของเราเป็นยังไง กดปุ่มยอดขายเข้าไปดูได้ว่าวันนี้เราขายได้เท่าไหร่นะคะ ทั้งเดือนเราขายได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็น status ภาพรวมที่อยู่บนแอปพลิเคชันนะคะ ในส่วนของ รายละเอียด Invoice ว่าจะโอนเงินอะไรยังไงเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมีอีกในส่วนอีกเมนูหนึ่งที่เราสามารถดูได้ว่า เอ่อ ออเดอร์ของเราในเดือนนี้รอบนี้มีเท่าไหร่ที่เราจะได้รับการโอนเงินมานะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลังบ้านสำคัญที่เราเอาไว้ดูในส่วนต่างๆของการขายตลาดนัดยุพินนะคะ ที่สมาชิกทุกท่านที่ขายบนตลาดนัดยุพินนะคะ จะต้องมีตรงนี้อยู่ในฟังก์ชันของ ไลน์ ที่เรา add เข้ามาลงทะเบียนสินค้าไว้นะคะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เอาไว้ดูระบบหลังบ้านแล้วก็อัพสินค้าขึ้นขายบนตลาดนัดยุพินนะคะ